เกมต่างมิติ
ในหนังสือสี่เทวดาฟ้าดินเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างนากายิกับโฮโตโฮริ มิซึคาเดะแม้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของนากายิ ก็ยังคงรักษาบาดแผลของผู้อื่น
หน้าที่ของแพทย์ คือการช่วยชีวิตคนอื่น ช่วยได้แม้เพียงคนเดียวก็ตาม
โชกะ โชกะ โชกะอดทนเอาไว้นะลูก
เป็นไงบ้าง โถ่เอ้ยยาหมดละ
ทำไมดี
ให้ดื่มน้ำมนต์นี่แล้วกัน เราอาจจะไม่มีพลังพอที่จะรักษาคนได้ ให้ดื่มกินน้ำมนต์นี่ บวกกับพลังทั้งหมดที่มีอยู่ อย่านะอย่านะมิสคาเดะ
พวกแก เข้ามาเลย เข้ามา
ถอยออกไป ชีวิตของพวกแก จะมาอาถรรพ์ต่อสู้กันต่อหน้าของฉัน จะไม่ให้อภัยเด็ดขาดถอยออกไปเดี๋ยวนี้ ทั้งสองฝ่ายเลย ถอยไป
ในขณะที่ฝ่ายนั้นกำลังรบกันอยู่ ในโลกของความเป็นจริง เมียกะกับทามาโฮเมะต้องต่อสู้กับซูโบชิที่ออกมาจากหนังสือสี่เทวดาฟ้าดิน
ตอน แม้จะแลกด้วยชีวิตก็ตาม
ถอยออกไปถอยออกไป ไหนไหนใครทะเลาะที่ไหนผมเปล่าทะเลาะครับไหน
อุ้ยดูดู อย่าแล้วด้วยเลยค่ะคุณตำรวจค่ะสองคนนั้นทะเลาะกันใหญ่เลยค่ะ
เอาคนทั้งหมด ไหน
เฮ้ย เฮ้ยย่า
ช่างหลบหลีกได้เก่งมากนะธรรมะโฮเมะ
ทามาฮาเมะรีบหนีไปอันตราย
เฮ้ย
ร่างกายไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อน แต่ยังไงก็ต้องอยู่ห่างจากเมียกะให้มากๆ
อย่าหนีนะ
อย่าหยุดนะไอ้หนุ่มไปไปสถานีตำรวจด้วยกัน
ก่อกวน
ทำไมโฮเมะ
อย่ามายุ่งนะ
ได้
โอ้โหตำรวจยังโดนเลย
อย่าคิดว่าจะหนีไปพ้นนะธรรมโฮเมะ จงตามมันไป ติดตามมันไป จนกว่าจะเจาะให้มันเป็นรูไปได้
เย้ยโอ้โห
โอ้ยตายหมดกระจก
เพื่อ
บอลลอยได้
ของเล่นใหม่หรือไงกันเนี่ยแรงเราก็จะเหลือไม่พอแล้ว
สมุชิ พอกันทีทำอย่างนี้ก็ไม่มีทางที่จะช่วยยุยจังได้หรอกพอที่พอ
อ้าวยังอยู่อีกเหรอท่าทางอยากจะโดนฆ่านักใช่ไหม
เมียกะหนีเถอะ
พี่ชายหนีไปก่อนเถอะหน้าไป
ซึบุชิ
ทามาโฮเมะ
เฮ้ยได้เลยนี่เนี่ยเข้ามา
กะจะแลกกับฉันอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอก
นี่นะ ฮะ เออ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อย ปล่อยนะปล่อยปล่อยฉัน
ชูเอ ยูกุรัง จุงเค ยูเรน
ท่านยุย ท่านยุย พี่ชาย เอาพี่ชาย ท่านท่านยุย
หายไปแล้ว
อืม
ทามาโฮเมะ
ทามาโฮเมะ
เป็นอะไรเป็นไคกะ
มัน รู้สึกแน่นหน้าอกขึ้นมานะครับอย่างกับว่า โดนอะไรกระแทกจนตัวบิดเบี้ยวไปครึ่งตัวก็ไม่เชิงนะครับ เหมือนกับว่า ตัวตนจริงๆอะกลับคืนมาแล้ว มัน แปลกจริงๆเลย ไม่เป็นไรแล้วครับ เออคุณพ่อคุณแม่ รู้สึกสบายดีแล้ว
โอ้อย่างนั้นเหรอ คงจะเป็นเพราะการต่อสู้ของเมืองโคนันกับเมืองคุโตมีผู้คนล้มตายจำนวนมากละมั้งถึงได้เป็นเช่นนี้
ใช่เสียไคกะเป่าเพลงสันติภาพดีกว่านะสงครามจะได้สงบลงสักที
ครับ
ไงเพื่อนไหวไหม
สบายมากแค่นี้มันกระจอกจะตายไป
เอาเป็นไรไปเพื่อน
ท่านโทริ ไปไหนแล้วล่ะไม่เห็นเลย
ถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ แกคงจะเป็นขุนพลเมืองคุโต ชื่อว่านากายิแห่งนักรบเซริวใช่ไหม ถูกต้องนะ และท่านก็คือจักรพรรดิรุ่นที่สี่แห่งเมืองโคนัน หรือฉายาก็คือ โฮโตโฮรินักรบซึเซกุ ประมุขของประเทศ ผู้นำประเทศอย่างท่านถึงขนาดต้องออกมารบด้วยตัวเอง กล้าเอาชีวิตมาทิ้งขนาดนี้เชียวนะ ถ้าหากว่านิ่งเงียบสงบอยู่ในเวียงวังซะก็จะสบายไปแล้วคงจะไม่เป็นอะไรแล้วนะ พวกเราจะถอยกลับเดี๋ยวนี้ก็ได้ อะไรนะ ทหารของเมืองคุโตนะ ตอนนี้ได้แผ่ขยายไปทั่วดินแดนแห่งนี้แล้ว การที่เราจะยึดเมืองโคนันให้ตกมาเป็นของเรานะ ทำได้อย่างง่ายดาย ฉะนั้นวัตถุประสงค์ของข้า จึงไม่ใช่การรุกรานเมืองโคนัน การที่จะครอบครองโลกนี้ วัตถุประสงค์เดิมคือครอบครองเมืองโคนันเมืองฮกกัก เมืองไซโร และเมืองคุโต เราต้องการครอบครองสี่เมืองใหญ่นี้ แต่ว่าตอนนี้ข้าเห็นอีกโลกหนึ่งแล้ว ข้าจะยึดโลกนั้นเอาไว้ในมือ เมื่อผลประโยชน์กับจักรพรรดิงี่เง่าของเมืองคุโตหมดลง ก็มีเพียงแต่รีบปฏิบัติการตามแผนที่วางไว้แผนเลย ทำไมพลังของซึซากุหมดไป และนำทหารทั้งหมดมาถึงที่นี่ เพียงเพราะคำสั่งที่เป็นของผู้บังคับบัญชาสูงสุดอย่างข้าเนี่ย ทหารทั้งหมด จะเข้าจู่โจมเมืองคุโตในทันที ทหารที่รักษาเมืองคุโตในตอนนี้ มีแต่ทหารหน้าใหม่ไร้ประสบการณ์ มีทหารอยู่ไม่กี่พันคนเท่านั้น คนที่ควบคุมพลเมืองทั้งหมดไม่ได้ มันก็เหมือนกับกองทรายที่โดนน้ำซัดพังได้ในทันที การต่อสู้ในครั้งนี้ ทำขึ้นมาเพื่อตบตาจักรพรรดิแห่งเมืองคุโต ทหารกี่หมื่นคนต้องมาตายไปเพราะศึกครั้งนี้ ถ้าจะว่าไปแล้ว เมืองคู่สงครามกำลังจะล่มสลายจงดีใจเอาไว้ซะ ขอถามอีกข้อเดียว อีกโลกที่แกจะครอบครองนั้นมันคือที่ไหนบอกได้ไหม หรือว่า ขอฝากความระลึกถึงบริวารเทพของท่านด้วยนะ ฮะ มิยากะ ทามาโฮเมะ ฉันจะไม่ยอมให้แกไปขัดขวางสองคนนั่นมากไปกว่านี้ฉันไม่ยอมเด็ดขาดฉันไม่ยอม โง่เหลือเกินนะ โง่สิ้นดี
ท่านโฮโตโฮริ
ฮะ เออ ซึซากุ จงให้พลังแก่ข้าด้วย โอ้โอ้ โอ้ มิ มิอากะ
เป็นอะไรไปเหรอเมียกะ
เออ ยังก็มีคนเรียกชื่อเนี่ย
เส้นเคล็ดเนี่ยรู้สึกจะฟกช้ำขนาดด้วย ยังโชคดีนะที่กระดูกไม่หักอ่ะ
ทามาโฮเมะ ให้กลับเข้าไปในหนังสือไม่ได้แล้วนะ นะ นะ
ขอโทษครับคุณป้าเพื่อนมันเมาไปหน่อยอ่ะแล้วทำไมเราต้องขอโทษด้วยเนี่ย งงจริงๆเลย
ถ้ายูจังขอพรจริงแล้วก็จะกลับเข้าไปในหนังสือไม่ได้อีกแล้ว ถ้าทามาโฮเมะต้องกลับไปหนังสือจริงๆเราก็จะไม่ได้พบกันอีก แต่ตอนนี้ทุกคน ทุกคนในหนังสือจะจะเป็นยังไง เป็นห่วงจังเลย
เมียกะ แป๊บหนึ่งนะ หนังสือสี่เทวดานี่ไง เมื่อกี้ผมลองอ่านดูแล้วล่ะ มิสึคเดะตายแล้ว ตอนนี้โฮโตโฮริก็ใกล้จะสิ้นลมอยู่แล้วล่ะ บางทีเสียงของเธออาจจะส่งผลถึงพวกเขาก็ได้นะ นี่ไงตรงนี้ไง
มิสึคาเดะ โฮโตโฮริ โฮโตโฮริ โฮโตโฮริ
มิอากะ เสียงของมิอากะ ดังมาจากท้องฟ้า
โฮโตโฮริ ทาสึกิจิจิริได้ยินไหมฉันเอง
จริงๆด้วยเมียกะจริงๆด้วยเธอทำอะไรของเธออยู่อะฮะเมียกะ
ขอโทษนะ ขอโทษ ฉันกลับ กลับมาไม่ได้อีกแล้วล่ะ ฉันกลับไม่ได้อะฉัน
มิอากะ ทหารของเมืองคุโตล่าถอยไปแล้ว เมืองโคนันสงบแล้วรู้ไหม
ฮะ
แต่มีอยู่อย่างหนึ่ง ที่น่าเสียดาย คือ ฉันฆ่ามันไม่ได้ฉันหยุดมันไม่ได้
มันใครกันน่ะ
ฝากบอกกับทามะโฮเมะด้วย ฆ่ามันให้ได้นะ ทามะโฮเมะคนเดียวที่
ท่านโฮโตริถ้าพูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะห้ามพูด
โฮโตโฮริแต่ตายไม่ได้นะห้ามตายนะ ลูกของฉันทายาทของฉันต้องไม่ตายต้องได้เห็นหน้า
ใช่สินะ โฮกิ คอยอยู่ ลูกของฉัน ทายาทของฉัน ต้องไม่ตาย เราจะต้องได้เห็นหน้ากัน เราต้องเห็นหน้ากัน
โฮโตโฮริ ใช่ ใช่แล้วจะต้องเป็นเป็นเด็กผู้ชายที่หน้าตาสวยเหมือนกับโฮโตโฮริแน่นอน
มิอากะ ทุกคนจะได้พบกันอีก ผ่านโลกผ่านกาลเวลา ได้มาพบหน้ากันอีกครั้ง
ได้พบพวกเรา มีความสุขมาก ได้พบมิอากะ มีความสุขมาก ลาก่อน มิอากะ
月が山の背に沈み、日が昇る少し前、美しく寂しい時が流れる。守りたい国があり、支えたい人がいる。命の火、支えよ、永遠につなげよ。夢に明日への力にして生きてる。伝えて残すのが愛。ああ、どんな悲しみも辛さもあなたの前から消し去りたかった。
บริวารซึสกุ อะไรเหรอ
มีเรื่องเล่ากันมาว่า ตัวอักษรที่คอของฝ่าบาท เป็นเครื่องหมายแสดงถึงการปกป้องบริวารเทพที่จะถูกเรียกเพื่อปรากฏกายขึ้นมาจากต่างโลก
บริวารซึสกุ จะปรากฏกายขึ้นมาจากต่างโลก สตรีคนนั้น อาจจะช่วยกำจัดความเหงานี้ได้ก็ได้ อาจจะรักเราในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่ใช่ฐานะจักรพรรดิ โฮโตริ โฮโตริ
ฉันรักเธอ ขอให้เธอมีความสุขนะ มีอากาศ
ไม่จริง ไม่จริง ไหนบอกว่าจะไม่ตาย ไม่จริงแต่ไหนบอกว่าจะไม่ตายไง ไม่จริง
อ้าวรู้สึกตัวแล้วเหรอ
มีอากาศ มีอากาศล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกปลอดภัยดี
ค่อยโล่งใจนะ ค่อยโล่งใจ
ธรรมะเมะ มีเรื่องจะขอร้องหน่อย ห้ามบอกเมียกานะ ขอให้กลับเข้าไปในหนังสือ คนเดียวได้ไหมฮะ
คุณเคสึเกะ
あなたの名前呼んだらそこで突然目が覚め。